การเลือกตั้งใช่ไหมครับการเลือกตั้งเนี่ยจะตั้งรัฐบาลใช่ไหม มันก็เกี่ยวกับชีวิตเราเหมือนกันนะ เห็นพูดบอกว่า จะให้ราคาข้าวเปลือกเนี่ยเกวียนละ18,000โอ้ยชาวบ้านดีใจกันน่าดูเลยยังไม่ได้ประกาศเลย ที่จริงสมัยผมเป็นเด็กๆนะ ข้าวหนึ่งเกวียนราคา300กว่าบาท400บาทเท่ากับทอง1บาทราคาข้าวกับราคาทองเนี่ยต้องเท่ากัน มันถึงจะใช้ชีวิตอยู่ได้ ในปัจจุบันแล้วท่านคิดว่าปัจจุบันทองราคา 6-7 หมื่นราคาข้าวเท่านี้มันจะอยู่ได้เหรอครับแต่มันก็ยังดีนะครับมันก็ยังดีนะครับที่บอกว่าจะขึ้นราคาข้าวให้หน่อยนะครับ ไม่นั้นชาวนานี่ตายเลยนะครับตอนหาเสียงก็หาเสียงกับชาวนานะครับบ้านเรามันลำบากนะครับ ผมมองว่าอย่างนี้ครับ เรื่องใหญ่เนี่ยส่วนเรื่องที่ประท้วงกันเรื่องนับบัตรผิดมีพิรุธ อันนั้นเนี่ย ใครที่จะประท้วงหรือมี ข้อมูลเนี่ย ต้องร้องไปที่กกต.เก็บพยานหลักฐานร้องไปที่กกต.นะครับร้องไปที่กกต.แล้วกกต.ก็จะชี้ขาดมาเองว่าจะนับใหม่ที่ไหนนะครับแต่เรื่องใหญ่เนี่ยไอ้บาร์โค้ดเนี่ยซึ่งผมเองยังไม่รู้ความจริงนะครับบาร์โค้ดที่ในบัตรเลือกตั้งเนี่ยบาร์โค้ดในบัตรเลือกตั้งเนี่ย ทางกกต.ก็ออกมาชี้แจงเลยว่าเป็นบาร์โค้ดที่ทำคุมเขาไว้กันบัตรปลอมจะได้รู้ว่าจ่ายไปที่หน่วยไหน จังหวัดไหนหน่วยไหนนะครับแต่ถ้าเกิดไปพิสูจน์กันโดยผู้เชี่ยวชาญว่าบาร์โค้ดอันนั้นเนี่ย สามารถทำให้รู้เลยว่าใครไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งคนไหนจบเลยครับชีวิตจบเลย เพราะว่าเวลาในบัตรเลือกตั้งอันนั้นเนี่ยที่มีบาร์โค้ดเนี่ยมันต้องมีเลข 13 หลักที่เจ้าหน้าที่กรอกไปไงผมก็ไปเลือกตั้งมาอย่างเงี้ยนะฮะเขาก็กรอกเลข13หลักเราลงไป นะครับถ้าเขาเอาบัตรไปตรวจสอบมันก็จะทำให้รู้ว่าผมเนี่ยเลือกใครพรรคไหน ถ้าอย่างนี้แย่เลยเรื่องยุ่งเลยนะครับเรื่องยุ่งเลยนะครับมันก็จะทำให้การเลือกตั้งเนี่ยเป็นโมฆะ คราวนี้ลำบากเราเลยที่ครับลำบากผมจะต้องไปเลือกตั้งใหม่ <laughs> ลำบากผมที่จะต้องไปเลือกตั้งใหม่สิครับนะฮะ ยังไม่รู้ต้องรอผู้เชี่ยวชาญเขาพิสูจน์นะครับว่าถ้ามันเป็นระบุได้ว่า ใครไปเลือกใครอย่างนี้มันก็จะแย่ครับ ถ้าบาร์โค้ดเนี่ยถ้าผู้เชี่ยวชาญฮะเราไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญถ้าผู้เชี่ยวชาญเขาตรวจพิสูจน์ได้ว่ามันไม่เป็นความลับ ทำให้รู้ว่าใครเลือกใครนี่จบเลยครับจบเลยครับนะฮะ เราก็ไม่รู้ครับกกต.เนี่ยก็ทำงานจริงๆนะผมก็ออกมาต่อว่าท่านบ่อยนะครับ ผมปวดหัวกับกกต.เหลือเกินนะครับ โอ้ยเฉพาะบัตรเขย่งบัตรอะไรนี่ก็ปวดหัวแล้วนะครับเป็นคำศัพท์ใหม่ๆนะฮะเป็นคำศัพท์ใหม่ๆนะครับบัตรเขย่ง แม่จริงๆครับมันปวดหัวครับตั้งแต่เลือกตั้งเที่ยวที่แล้วครับบางคนได้คะแนนมันก็น่าจะบอกมาเลยครับว่าและเฉลี่ยนะครับไอ้พรรคเล็กพรรคน้อยอะไรอย่างเงี้ยได้บัตรเขย่งอะไรยังไงกันก็ไม่รู้ ขนาดผมพอมีความรู้ขนาดนี้ <laughs> ผมยังปวดหัวกับกกต.เหลือเกินนะครับอยากจะผูกคอตายเหลือเกินนะฮะไอ้คนได้คะแนนน้อยกว่าเสือกได้เป็นสส ไอ้คนได้มากกว่าไม่ได้เป็นสสเขาบอกให้เฉลี่ยความสุขลักษณะเหมือนเฉลี่ยความสุขนะครับ <laughs> ปวดหัวเหลือเกินแต่ผมเห็นใจใครรู้ไหมเห็นใจรองเลขากกต.เห็นใจรองเลขากกต.ครับ รองเลขากกต.เนี่ยปวดหัวที่สุดอำนาจก็ไม่มี เลขากกต.สั่งไปว่าต้องอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะครับต้องไปรับหน้าครับรับคำด่าคำแรงกดดันพวกรองเลขากกต.นี่ครับหรือกรรมการกกต.แต่ละจังหวัดอย่างเงี้ยนะครับปวดหัวมันก็อยู่ที่ไอ้นั่นนะไอ้กรรมการกกต.นะครับมันจะหมดวาระกันกี่คนก็ไม่รู้เนี่ยนะครับผมก็ แหวงรับเละเลย <laughs> เลขาแหวงนะครับมึนหัวเลยครับชื่อท่านดังเลยนะครับเลขากกต.นะครับ ผมมี คือกกต.เขาก็พยายามจะหามาตรการป้องกันการโกงการซื้อเสียงนะครับแต่ผมมองจากใจผมเนี่ยช้าเหลือเกินช้าเหลือเกินครับช้า ถามจริงๆอ่ะ ท่านไม่รู้เหรอคนไทยเขาไม่รู้เหรอว่ามันซื้อเสียงกันทั่วบ้านทั่วเมือง ไม่ได้มีใครได้ใบแดงสักคนหนึ่ง นะครับใบแดงใบดำหาอะไรเนี่ยนะครับผมว่า ยุบกกต.ไปดีกว่านะครับ ในเมื่อบริหารความสะดวกรวดเร็วความยุติธรรมไม่ได้เนี่ยกลับไปให้ข้าราชการมันทำแบบสมัยก่อน ก็ไม่ต้องไปวุ่นวายด้วยนะครับแต่มันมีกกต.สมัยหนึ่งที่ว่า เขาสร้างแบบกกต.ขึ้นมาเนี่ยดีมากเลยนะครับ ท่านลองไปดูข่าวย้อนหลังดูสมัยท่านถ้าผมจำชื่อท่านไม่ผิดท่านยุวรัตน์กมลเวช ท่านยุวรัตน์กมลเวชเป็นกกต.นะครับโอ้โหตอนนั้นนี่สะใจมาก ใบแดงใบดำใบเหลืองกัน เกลื่อนไปหมดเลยครับแต่ว่าตอนหลังเนี่ยกกต.ก็ลำบากในการที่จะให้ใบแดงใบเหลืองใคร เพราะว่ามันต้องไปฟ้องศาลกันอีกอะไรอีกนะครับขั้นตอนนะครับ ไอทีเขาซื้อกันหัวละ 1,500 หัวละ 1,000 หัวละ500ทั่วบ้านทั่วเมืองไม่โดน ไปโดนไอ้คนให้ซองบริจาควัด 2,000 บาทอย่างเงี้ยมา ประธานโทษเอ้ยผมแล้วอยากจะนอนเอาตีนก่ายหน้าผากเหลือเกินนะครับ กกต.ผมว่ามันต้องปรับปรุงครับอย่าให้ชาวบ้านเขาสรรเสริญท่านเลย ตอนนี้ท่านหนักกว่าตำรวจนะเมื่อก่อนเขาด่าตำรวจ หนักนะครับตอนนี้ก็ไปลงที่กกต.เนี่ยหนักนะครับ หนักเลยกกต.โดนหนักนะครับ ผมเองตอนเกษียณนะครับตอนเกษียณแล้วเนี่ยผมไปสมัครกับผู้ใหญ่นะครับสมัยนั้นเนี่ยผมบอกว่า ผม มาสมัครเป็นหัวหน้าฝ่ายสืบสวนกกต.ได้ไหมครับผมไปสมัครเป็นหัวหน้าฝ่ายสืบสวนกกต.แล้วผมจะพยายามความรู้ความสามารถผมใครซื้อเสียงผมจะบอกก่อนเลยว่าถ้าใครซื้อเสียงเนี่ยอย่าว่าไม่ดีนะครับผมเป็นคนมีพี่มีเพื่อนมีน้อง ใครซื้อเสียงผมจับแม่นหมดเลยแต่ปรากฏว่ามันไม่เข้าหลักเกณฑ์อีกครับเพราะว่าหนึ่ง เขาไม่เอาผมหลักเกณฑ์แรกคือเขาไม่เอาผมไอ้เหี้ยเดี๋ยวบังคับไม่ได้เดี๋ยวคุมไม่ได้ <laughs> นะครับ พลตำรวจตรีชัชลินนะไอ้น้องครับอดีตผู้การสุพรรณก็ไปเป็นฝ่ายสืบสวนกกต.นะครับเขาก็ชวนบอกพี่เรวัต มา สมัครเป็นฝ่ายสืบสวนกกต.ไหมและให้ผมเอากำลังออกไปเลยนะครับไปจังหวัดนั้นจังหวัดนี้นะครับจับเลยครับจับเลย คือถ้าประทานโทษนะ ถ้าเป็นกกต.โดยตรงเนี่ยเขาไม่ใช่ฝ่ายบู๊ เขาไม่ใช่ฝ่ายสืบสวน ผมก็เคยไปสอนวิธี การสืบสวนในการที่จะจับซื้อเสียงของกกต.เนี่ยน้องเขาจะเป็นมาจากข้าราชการพลเรือนนะครับ มันต้องมี เก๋าเกมไปคุมสมมุติว่าผมไปคุมผมเอาทีมลงไปภาคเหนือภาคใต้ภาคอีสานอย่างเงี้ยนะครับมันจับไม่ยากเลยครับจับง่ายครับนะครับจับง่ายนะครับมันจดชื่อกันก็เอาเงินจ่ายกำนันอบต.อสม.มั่งโอ้ยเอาตีนเขี่ยๆก็จับได้ครับเอาตีนเขี่ยๆก็จับได้นะครับแต่ว่ากกต.ท่าน จับไม่ได้เลยจับไม่ได้เลยนะครับบ้านเรามันก็ต้องเป็นอย่างนี้นะครับ เขาไม่เอาผมครับ <laughs> มันต้อง ใครพิจารณาก็ไม่รู้ท่านเป็นประธานกกต.นะครับ มันกลายเป็นธุรกิจไปแล้วนะเลือกตั้งเนี่ยนะครับมันทำให้เงินหมุนเวียนดีครับเงินหมุนเวียนครับมันใช้เงินนะผมว่าใช้ประธานโทษนะมันก็ใช้ทุกพรรคแหละครับนะครับใช้หนึ่งใช้ในค่าติดป้ายโฆษณาประชาสัมพันธ์นะครับใครบอกว่าลงการเมืองแล้วไม่ใช้เงินเลยนี่เป็นไปไม่ได้เลยครับ ถึงจะไม่มีที่ทำการพรรคไม่ได้จ่ายเงินให้สสแต่มันก็ต้องใช้เงินในการติดป้ายหาเสียงนะครับมี และตั้งพรรคการเมืองเนี่ยมันมีเงินสนับสนุนจากทางราชการด้วยไงนะครับเดี๋ยวก็รอเขากกต.ประกาศผลการเลือกตั้งก่อนนะครับผมคิดว่าเขาต้องรอบคอบรัดกุมนะครับ ก็จะ ประมาณ ผมว่าอาจจะใช้เวลาสัก40วัน เดือนเมษานะครับตอนนี้รัฐบาลชุดเก่าก็ทำหน้าที่ไปก่อนนะครับทำหน้าที่ไปก่อนนะครับ แต่ถามว่ากกต.วิ่งได้ไหมเท่าที่ผมรู้วิ่งไม่ได้นะกกต.เนี่ย กกต.นี่ไม่รับวิ่งไม่รับเงินไม่รับเงินใครนะกกต.เนี่ย นะครับ กกต.ไอ้กรรมการกกต.ต่างๆอย่างเงี้ยนะครับไอ้เลขากกต.รองเลขานี่วิ่งไม่ได้นะครับเอาเงินไปให้นี่มันไม่รับเขาไม่รับนะครับไม่รับนะครับแต่ว่าไม่ค่อยกล้าจะลงดาบใครนะครับกลัวโดนฟ้องกลับนะครับคิดยึกยึกยักยักยึกยึกยักยักอยู่นะกลัวโดนฟ้องกลับนะครับแล้วเป็นกกต.ไม่ใช่ว่าจะไม่ติดคุกนะครับเคยมีกรรมการกกต.ชุดหนึ่งนะครับถูกศาลพิพากษาจำคุก ยกชุดเลยนะครับในอดีตก็มีมาแล้วนะครับทำให้ ไอ้กรรมการกกต.นี้ก็ไม่ค่อยกล้าผอ.กกต.แต่ละจังหวัดเนี่ยวางตัวเหมือนผู้พิพากษาเลยครับต้องระมัดระวังตัวไปคบใครกินเหล้าไปตีกอล์ฟอะไรกับใครก็ไม่ได้นะครับมันไม่รับวิ่งนะครับพวกนี้มันไม่รับวิ่งนะครับ เอาเท่าที่ผมรู้เนี่ยมันวิ่งยากนะครับลองถามใครเป็นนายกอบต.นายกเทศบาลหรือสจ.หรือสส.ดูสิครับวิ่งกกต.วิ่งยากนะครับ แต่ว่ากกต.เนี่ยเขาไม่มีกำลังคนฝ่ายสืบสวนกกต.เนี่ยส่วนใหญ่สมัยก่อนก็จะมาจากตำรวจนะครับน้องๆตำรวจชั้นประทวนบ้าง แล้วก็ตำรวจที่ สมัครไปเป็นกกต.นะครับประสิทธิภาพมันก็จะ ไม่ค่อยมากมีไม่ค่อยมากนะครับ และเขาก็ต้องขอกำลังตำรวจนะครับขอกำลังตำรวจไปเพื่อไปสนับสนุนในการเป็นหน่วยเคลื่อนที่เร็วที่จะไปจับ และส่วนใหญ่ก็จะไปใช้กำลังของตชด.อีกนะครับ มันก็อย่างเงี้ยครับเราก็ประคับประคองประเทศชาติไปนะครับมันยังดีนะครับสมัยก่อนเนี่ยมันรับบัตรไปก่อนเขารับบัตรไปคืนนั้นเนี่ยเขากาเสร็จเรียบร้อยแล้วลงหีบเลยนะครับ ไปเนี่ยเราไปหน่วยเลือกตั้งเนี่ย3 โมงเช้าเนี่ย เต็มแล้วครับบัตรเต็มกล่องแล้วไม่เหลือบัตรให้เรากาแล้วครับนะฮะ มันก็พัฒนากันไปเรื่อยๆครับวิธีการนะครับไอ้อย่างนี้นะ คนไทยเนี่ยเป็นคนกตัญญูรู้คุณ นะครับเป็นคนกตัญญูรู้คุณ มันเลือกตั้งแล้วพูดได้ มันมี ใครเอาไปลงบอกว่ามันมีเลือกตั้งหัวหน้ายามที่เขื่อนเจ้าพระยานะครับ เขาถามบอกอ้าว แล้วได้รับตังค์ยังเนี่ยไอ้นั่นก็บอกว่าได้รับแล้วเบอร์ 1เอามาให้ยังให้แล้ว เบอร์ 2เอามาให้ยังให้แล้วเบอร์ 3เอามาให้ยังให้แล้วนะครับโอ้โห ถ้ามันซื้อเสียงจริงๆนะ ใครเอามาให้ท่านก็รับไปเถอะ แล้วท่านต้องซื่อสัตย์กับเขากาทุกเบอร์ที่ให้นะครับ <laughs> กาทุกเบอร์ที่ให้เบอร์ 1ให้ก็กาเบอร์ 1ด้วยเบอร์ 2ให้ก็กาเบอร์ 2ด้วยเบอร์ 3ให้ก็กาเบอร์ 3ด้วยก็กลายเป็นบัตรเสียไป <laughs> แล้วถามว่าเอ้าแล้วเขาจะได้เหรอ เขาได้ไม่ได้ไม่รู้แต่ผมไม่เสียคนก็แล้วกันพอรับปากเขาแล้วนะครับเขาให้สาบานว่ารับตังค์ไปแล้วต้องกาเขานะครับ กามันทุกคนเป็นบัตรเสียไปนะ <laughs> พรรคเล็กเนี่ย พรรคเล็กที่ได้สสเข้ามาเนี่ยนะครับ บางพรรคเนี่ย ดวงดีครับไปจับสลากได้เลขตัวเดียวไงได้เบอร์ 1ถึงเบอร์1 2 3 4 5 6 7ส่วนใหญ่จะ1 2 3 4 5 6อะไรเงี้ยชาวบ้านเขาจะกาผิด ไอ้คนไปซื้อเสียงก็บอกของผมเบอร์ 2นะอย่าลืมนะป้าเบอร์ 2นะป้าก็จำไม่ได้ครับเข้าไปในคูหาก็พรรคก็กาเบอร์ 2ผู้สมัครก็กาเบอร์ 2ไอ้นี่ได้คะแนนฟุกๆไปครับ ได้สสได้เป็นสสครับผมมีน้องคนหนึ่งนะครับอยู่ที่นครสวรรค์เขาเป็นหัวหน้าพรรคการเมืองนะครับ เที่ยวก่อนเนี่ยเขาจับได้เลขตัวเดียวผมบอกว่าเอ้ยมึงได้เป็นสสแน่นะครับ ไม่ใช่เพราะชื่อเสียงมึงหรอกไม่ใช่เพราะพรรคพวกหรืออะไรหรอก คนกาผิดนะฮะเที่ยวนี้มันจับได้เบอร์อะไรไม่รู้ เบอร์แบบเลข2ตัว มันผู้สมัครสสเขตมันไม่มีถึงเลข2ตัวแล้วครับ จบเลยครับจบเลย กูว่ามึงไม่ได้อะแล้วก็ไม่ได้จริงๆนะครับ <laughs> คะแนนเสียงได้น้อยเดียวเพราะหนึ่งไม่มีคนกาผิดสองไอ้คนกาผิดเนี่ย คนกาผิดเนี่ยมันต้องไปเจอเบอร์ที่เขาซื้อเสียงด้วยนะครับมันถึงจะได้นะครับ ผมว่าแม่ใครเอาตังค์มาให้รับไปเถอะวะนะพอรับไปแล้วก็กาให้เขาทุกเบอร์เลย <laughs> กติกาเลือกตั้งมันก็ไม่รู้อะไรนะครับที่จริงเนี่ยให้หัวหน้าพรรคไปจับเลย หัวหน้าพรรคไปจับเลยได้เบอร์อะไรก็เบอร์เดียวกัน เบอร์เดียวกันไปเลยนะครับทั้งพรรคไปเลยนะครับจริงๆเนี่ย ชาวบ้านเขาไม่ค่อยมีความรู้แล้วครับว่านี่บัตรนี้ลงประชามติบัตรนี้เลือกพรรคบัตรนี้ เลือกสสเขตนะฮะ <laughs> เราก็มาเฝ้าดูกันไปครับบ้านเมืองนะครับ มีครับในอดีตก็มีกกต.ถูกศาลพิพากษาจำคุกมาแล้วนะครับ และถามก็ไม่ได้ที่จริงถ้าผมนะ ถ้าจะให้มันบริสุทธิ์ยุติธรรมนะครับจะตัวแทนพรรคการเมืองไหนมาให้ตั้งกล้องไปเลยนะครับตั้งกล้องเข้าไปในที่หน่วยถ่ายเข้าหน่วยก็ไม่ได้นะครับผมไปเลือกตั้งนะ FC เขาจะขอถ่ายรูปนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจก็มาบอกว่านายครับถ่ายไม่ได้ครับตรงนี้มันหันเข้าไปจะติดในหน่วยจะติดในหน่วยนะครับต้องออกไปยืนถ่ายที่ถนนครับมานี่ผมก็ชุลมุนวุ่นวายกับคนถ่ายรูปผมนะครับ